ค่ะ
ครับ
ถ่ายแล้วจ้าถ่ายเลย
เลขอีหยัง
ถ้าพ่อไหนโชค บ่รู้ว่าเลขหยังจะแล้วแต่จะซื้อเอา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้ เฮากะ
เมื่อนี้ เราจะอาจจะเป็น
เอาเทียนมาไหว้ปู่เล่มบักใหญ่ท่านผู้ชม
เมื่อนี้วันศุกร์
เพิ่นคงสิเบิกทางให้แฟนคลับแฟนช่องแล้วล่ะมื้อนี้เนาะ ผู้ใดที่อยู่นำกันก็เบิ่งเอาเด้อให้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ
ซื้อแล้วเด้อค่ะ 75มางามแต่พ่อจะซื้อก็เห็น757
คือจังแม่นแต่ผมเบิ่งในคลิป
อันนี้เด้ <laughs> มากับเจ๊ตัง
นี่คุณนายเบิ่งตลอดได้
พ่อข้าเห็นตัวใดพ่อข้าเดี๋ยวถามพ่อข้าก่อน
ขอบคุณหลายๆจ้ะโอ้ขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
ครับผม เอาเบิ่งคลิปเกียรติ
เออเห็นคือเจ๊ตังอยู่ 75
จ้า พระเจ้าถือสามตัวแต่ว่าโอนเงินมาให้ใส่หลายอยู่
มีบ่ 75อ้าย75มีไหมอ่ะ
โทรศัพท์เกียรติมันชัด
ใช่เลยจ้ะมันตั้ง
ท้าย
ค่ะ
เห็น
เอาหน้าโทรทัศน์ตับเล่าในปุ่นพูดตั้งนี่คุณ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ กับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมกะสาธุเอาน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปส่องใช้เอ่ยหมองเจ้าว่าเห็น
นี่เด็กจ้ะ
17ไหม
ตรงนี้71
ฮะ
71ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์มาส่องให้นะ
หางทูบชี้หน่อยดิ หางทูบชี้
นี่เจ็ดนะ
ค่ะ
นี่ตรงนี้71นี่
อ๋อ
เห็นบ่เอา
อันไหน7
71อันนี้7อันนี้1 แม่นบ่เอา
อันนี้เจ้าเห็นก่อนที่เจ้าที่ไอ
เห็นจ้ะก่อนจะอันนั้นอีก
จุดธูปใช่ไหม
ใช่ อันนี้ 7อันนี้1นี่ตัวหนึ่งก็ได้อันนี้7อันนี้1แต่แล้วก็เขาก็เลขถูกได้1กับ7ก็ตัวเดียวกันเนาะ
เห็น
แม่นบ่เอาจะตั้งว่ามัน7บ่นี่เอา
เมื่อวานเจ้าก็คือเห็น7 เอ่ย
อยู่ตรงนี้ก็เห็น71เมื่อวานนี่1771ในกล้วยก็17นั่นได้ในกล้วยเขาเห็น
เดี๋ยวถามก่อนเมื่อวานเจ้าเห็น71
แม่นค่ะ
เมื่อนี้เจ้าเห็น71อีก
แม่นค่ะ
บาด
17กับ15บ่ข้างล่าง15บ่
แม่นค่ะแม่น175อย่างประมาณนี้แหละ
เอาพี่น้องซองน้ำกันเลยค่ะเด้อ เห็นอยู่บอกค่ะเพราะอยู่ทางหลังนั่น่
นี 7นี่7แม่นบ่เอา นี่7อันนี้1นี่7อันนี้1ช่องในกล่องจังเห็นตาเปล่าบ่ค่อยเห็นหรอก
เพิ่นเห็นตัวนี้ได้จักพี่น้องเห็นตัวใดเนาะ
แม่นจัง โอ้ยอย่าปั่นกับกี้มาให้
เห็นตัวใดค่ะ
ผมบ่
ค่ะ เอาตามที่เจ้าของเห็นเด้อบ่ต้องเอาตามหมู่เห็นเด้
บ่ ไอ้บุญมี
เป็น 17กับ15แล้วครับ
แม่นค่ะไอ้บุญมีเอ้ยคนงามมาขอบัดนี้นี่สิได้เอาปั้นกับกี้มาให้เด้ค่ะถือวันที่30
อ๋อ
ธันวาคม 2564 นี่
ข้างบน 17 ข้างล่าง 15
เพราะว่าเพิ่นอยากปั้นข้าวกี้เพิ่นนะ
อ๋อ 17กับ15บ่ค่ะ
แม่นครับ
อยากปั้นข้าวกี้กับคนงาม
พอเราเห็น 17กับ15 เห็น17กับ15บ่
แม่นบ่
นั่นค่ะ
พี่น้องส่องให้เบิ่ง
7อะเห็นอยู่
17เห็นดู
แม่นค่ะแม่น 17 มา
นี่ข้างล่างผมเห็นอยู่ข้างล่าง15นะของกล่อง
ค่ะ อันนี้ส่องให้เบิ่งในกล่องแล้ว
โอเค
เอาเลยค่ะ
โทษเด้อ
เอาเลยค่ะ
นี่คือชัดแท้
ชัดถ่ายเลยค่ะให้เขาถือได้หลาย โอ้เลข 7ชัดอยู่นี่
นี่ไง 71อันนี้ก็71 อันนี้ก็ 71นี่
กล้องเจคือชัด
แม่นบ่
นี่นี่นี่
เอาเลยค่ะ
อืม เห็นไหม
โอ้ยให้เห็นน้ำหมูนะปูเอ้ย
71นี่เดี๋ยวเจ๊ตังนี่เลข
นี่ละปูสิมา
FC
7
เปลี่ยนหลังคาให้
บ่ค่ะนี่ FC บ่ค่ะ
แม่นครับ
FC จ้ะ
เอ้ยหวัดดีเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีสุกูสุคนนะคะ
ผมเบิ่งตลอดเต้าเก
แม่นจ้ะ
เจต่างคนผู้ไทย
ตังเลย
แม่นแม่นแม่นค่ะ
เด้อพี่น้อง
ห้าบ่
นี่แม่น
เจ๊ตังผู้สวยเนาะ
โอ้ขอบคุณหลายๆ
15
เจ้างามก็อยู่ในคลิปเนาะ
ค่ะ
ข้างบนน่าจะเป็น
โอ้ยอีหลีบ่พอ
เป็นเจ็ดบ่
แม่น
ให้ถึงรางวัลเด้อ
ข้างบนนี้ผมยังนึกว่าจะเป็น
ได้ยินนั่นตั้งแต่ว่าเจ๊ตังเจ๊ตัง
น่าจะเป็น7
ก็นั่นแหละ
เบิ่งอยู่
ค่ะ
หนูก็ว่า
ในคลิป
เจ
เจ็ดได้นี่
ตลอด
ตังคนผู้ไทยอยู่ใน
71 เลย
อ่ะ 71นี่นะ
คลิปมาผู้ใหญ่แท้
ค่ะ
17
โอ้ยอันนี้ก็ผู้ใหญ่
1771
ผู้น้อย
นั่นนั่นกล้วยมาถวาย
อ้วนขึ้น
ผู้พอดี
จังว่าเพิ่
ไอ้มีหมู่บ้านนี่ไอ้บุญมีหมู่บ้านกับ 17นั่นในกล้วยน่ะ
นว่าเฮาไปมื้อนี้พ้อเจ๊ตังคักๆว่าซั่น
อยากมาเบิ่งมาเบิ่ง
อ๋อบ่ค่ะแม่มาแต่ไสค่ะ
ค่ะสงเปื่อยค่ะน้ำมนต์จ้า
สงเปื่อย อ๋อบ่ไกลกันเนาะ
ยังว่า
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
อันนี้เด็กนี่เด็กกล้วยมันก็71 ดูช่วยกัน
จังว่าให้โชค
แม่เห็นเลขละไป
หน่อย
เห็นเลขหรือยัง
นี่เด็ก
โอ้
เลขกล้วยก็ได้
อันลูกสาวเพิ่น
กล้วยหนูมาถวายหมู่บ้านเห็น
เห็น
เห็นตัวใด
บ่ 71นี่มันเกิงเลย
ว่า
งามบ่จ้ะ
37 โอ้357
กล้วยมาถวายเพิ่นหมู่บ้าน
357โอ้ยเห็นตัวเดียวกันเนาะ
จ้า
แต่ว่าไอ้
ในกล้วยเรามาถวายเพิ่นหมู่บ้าน
มางามแท้
เป็น71
จ้ะอันเจ๊ตังเพิ่นว่าบ่แม่นเขียนดอกบอกว่าซั่นเด้ออย่าดาวก็ได้
อันนี้ 77 บ่เนี่ย น้องเหมือนกับเขียนเลย
ค่ะ นี่นะพี่น้องเนาะเอาพากันซองเบิงเดี๋ยวสิพาไปซองทางผุนเขาเจ้าว่าให้ซองไอ้ให้หมดแนวว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ
71ก็เป็น15ก็เป็น
แม่นจ้ะแม่น เอามาถวายหมู่บ้านนี่มีคนหนึ่งท่วงเอ้าเจ้าคือบ่เบิ่งนี่เลข71ได้เนี่ยซั่นมาเบิ่งก่อนโอ้ยมันแม่น 71นี่บ่แม่นค่ะนี่เด้
71ก็เป็น 15ก็เป็น
อันนี้เป็นเลื่อนไทยเพิ่นเด้อพี่น้อง
คนเขียนเอา
777อันเนี้ย7 เป็น 11
อยู่หน่วยกล้วย
นี่แม่
ก็ได้เนี่ย
<laughs> มาได้จังได๋7
ถ่ายให้ชมบรรยากาศทั่วๆโดยรอบก่อนเนาะ
9 7
ขออนุญาตหน่อยได้
พี่น้องเฮาก็มาหลายอยู่ได้เห็นบ่
จ้า
มาตั้งแต่เช้าพุ่น
เอามาถวายเพิ่นหมู่บ้าน
เมื่อปูเขียน
เช้าสายบ่ายค่ำเนาะนักแสวงหาโชคลาภเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
บ่รู้จะเอามากับว่างไว้เลยแล้วจุดธูปให้เพิ่นหมู่บ้าน
ผู้ใดที่เดินทางมานะคะท่านผู้ชมอยากเดินทางมากะบ้านโพนสว่างตำบลนามะเขือ
เอาก็มันได้อันนี้ตัวนึงก็ได้หนึ่งเจ็ดก็ได้นี่เจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียว1771
นะคะอำเภอสหัสขันธ์พี่น้อง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบด้วยนี่
จุดได้จะได้เป่า
ตอนทำพิธีมีคนถามอยู่ว่า ร่างทรงเพิ่นให้ตัวใดพี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้เด้อมีคนถามอยู่แต่ว่าแอดมินเพิ่นบ่ให้ทายเลยนะคะ กะบ่ได้ว่าเพิ่นเด้เพิ่นบ่ให้ทายเฮากะบ่
ตอนอันเครื่องนึงหันก็ได้ 87 มันออกหวยห้าน้อยมันพิเศษแล้วก็
ลวงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
VIP มันออก778ทั้งสองน้อยเลยแล้วที่มาจุดถูกได้800มันออกแล้ว
ขออนุญาตจะมาส่องทางนี้ให้ท่านผู้ชมดูเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ
แล้วก็ซื้อกันผู้ใดมากก็ซื้อหวยอัน
ผู้ใดที่เขามาก็ต้องแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ ให้ถือสามตัวเด้อแฟนคลับแฟนช่องก็ถือ
อีพ่อเห็นบ่71หมดก้มมึงคัก
งวดที่9เลยค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นงวดที่9ค่ะ
ผมก็มาเบิ่งนำเพิ่นเพิ่นนะเพิ่นถ้าจะมีโชค
คันถึงสิได้เอาปั้นข้าวจี่มาให้กินเด้เพิ่นว่า
แม่นสิ ผมบอก
เพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นว่าโอ๊ยกินแต่ผลไม้มันบ่อิ่มเด้บ่มีฮอดกับข้าวมีแต่ผลไม้
อ๋อ เพิ่นให้กินข้าวกี้บอกค่ะ อ๋อข้าวกี้ท่าไข่เนาะค่ะ
พี่น้องเขาจุดเทียนให้
เพิ่นก็เลยว่า นี่ก็กินถ้าใครมากินแน่ปล่อยแต่ว่างลงอธิษฐานแล้วกิน
ปูแล้ว ให้เป็นเทียนเป็นแสงเป็นซองนำทางตัวเลขโชคลาภนะคะ
87 บักคักเลยมันออก
เรียกพญานาคเจ้าตัวใด
พญานาคบอก
จุดเทียนให้เพิ่นคูหนึ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
87 กับ 258
วันที่
เพิ่นบอกแล้ว
24 เนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาหนูอันนับถือปู่พญานาคเพิ่นบอกงวดก่อนเพิ่นบอก 235 กับ 83 มันก็ถืออะไร
สำหรับผู้ใดที่เป็นนักแสวง หาโชคลาภ ส่องเอานะคะ แคปหน้าจอไว้หรือว่าส่องเห็นตัวใดคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยจ้ะ หนูอยู่งานต่างหากของปู่มื้อแลงมื้อแลงหนูสิไปอันนครพนมไปไหว้ พระศรีสัตนคราชอยู่ไอ้
มันก็มาเห็นว่าโอ้สร้างหอห้องให้อย่างดีเป็นต้นนะ
โขงผู้ใดมื้อแลง แม่นจ้ะขอบคุณหลายๆ ติดตามหนูตลอดจังสิได้เลขนำหนู สามตัวเลยเด้อสิบอกเลย ปู่เพิ่นสิมาบอกเราเลข
มองนี่แอดมองบ่เห็นนะคะท่านผู้ชมว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะ
เพิ่นบอกปั๊บเพิ่นสิมาบอกเลย ติดตามมาได้เออ
เจ็ดอยู่
87 87กับ
775
775บ่พอ
ผมว่ามันแม่นคักๆเลย
เห็นตัวใดพ่อ
ยกเว้ย
75บ่
775
โอ้เห็นเจ๊ตังอันซองอยู่ในอันนี้ก็เห็น75อยู่พี่น้อง
775
เอามันก็เห็นกันเมื่อนั่นก็เห็น
ที่พ่อเห็น775ว่าซั่น
ของยา
ที่ใส่เราลูกหลาน775
อันตัวพุ่นไหมคะที่อันหนูซองตัวพุ่นไหม โอ้ยตัวนี้ก็เห็น75เด้ค่ะท่านผู้ชม
บ่
เห็น 75
เอาอีหล่ะ 75
75เดี๋ยวเด้อเบิ่งล่างๆ
ซุ่มเขาเจ้าเอาไปกวนเขาเจ้าก็เห็นคนละตัว
75หรือ85นี่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเบิ่งคักๆก็คือ75กับ85 แต่ว่าเลข5นี่ชัดเจนมากเลยนะคะ
นี่ล่ะ
เขาขี่รถไปเองเด้อล่ะ
เลขห่างบ่ไปใส่
ขี่รถใหญ่ไปเอง
มาใส่จะเทื่อพุ่นล่ะ
เลข 5ชัดเจนมากค่ะพี่น้อง
ใช่ถูกต้อง
เป็นมีเพื่อนสวยน้อยหน่อยอย่างดีตัวนี้ เพื่อนสวยน้อยหน่อยเพื่อนตรงนี้ตัว
เลขนั้นหนูสิบอกให้งวดนี้แค่ติด7ติด8ก็ติด7ติด8บ่ได้
ท่านผู้ชม
มีเจ็ดมีแปดมีห้าอีล่ะ
จ้าแม่
นี่ยังแม่ นี่ยังเกาะ
มีเจ็ดมีแปดมีห้านี่ล่ะ
อีแม่มาแต่สาย
แล้วก็เจ้าคอมเมนต์ว่า
บอกลูกเนี่ยเป็นยัง
ดับมันบ่ดับดอกเดียวมันก็
เอาแม่ก็ห้องกับ
ฮะ
แม่ก็มาแตะโดนเดียว
นี่ บอ 75 7มี5มี8เนี่ยเอามาแต่ไสวะ
อันเพิ่นมาเอานี่ล่ะแม่ก็
โอ้มี7มี5มี8อันมือล่างส่งแม่ได้มาอยู่บ่
มาอยู่
ได้ค่าให้ตัวใดแม่
เพิ่นให้8558
โอ้ติ สรุปแล้วได้เลขแล้วมื้อนั้นหนูบ่ได้ทายเด้ หนูก็
นี่ใช่ เห็นตัวใดลูก
หนูเห็น75กับ85
นั่นล่ะ
ก่อนที่คุยกับแม่หนูเห็น75กับ85
โอ้
อันย่ำไม่ก็ดูเพิ่นให้ตัวใดก็ร่างทรงนั่น
ร่างทรงเพิ่นว่าได้8558นี่แหละนะ
8558เพิ่นให้แค่สองตัวบ่ค่ะ
ให้สองตัวสองสามตัวก็ห้า
เพิ่นถือมาจากงวดแล้วคุณแม่
สองงวด
ฮะ
หลายงวดเลยเด้ เจ้าหันได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อย
สามตัวตัวได้ก็เจ๊ตังทำมัน สามตัวไหม
จังว่าถามคุณแม่อยู่เดี๋ยวนี้
558
558
858ไปจั่งซั้น
858
อืม
558 858
อืม แปดฮอดมี855พุ่นน่ะแหมเพิ่นเฮ็ดสามหางเลยนาง
โอ้คือเฮากลับไปกลับมาในนี่ล่ะ
อืมนั่นล่ะเพิ่นซื้อจั่งซี้ล่ะอืม
บ่แม่ เพิ่นถือมาจากเทื่อละลูกถามเนี่ย
ว่ามันหลายเที่ยแล้วบ่เนาะ เที่ย
หึ
เที่ยพากันไปก็ถือผู้ละ หมื่นสองหมื่น งวด
เพิ่นเห็นที่แรกที่แรก
โอ
เห็นตัวใดหั่นลูก้ล่ะ
เพิ่นมามีคนสองสามคนมา
เพิ่นถือผู้ละแสนสองแสนติแม่
อืม
โอ้ยเห็นน่ะ
บ้านนาบักเขือนี่จังถือหลายเพิ่นเป็นล้าน
บ่ หนูก็ได้ยินเขาเจ้าว่าเป็นล้าน
10 แสนโอน 10 ล้านแม่นบ่แม่
ผู้ละ5 ล้านผู้ละ7 ล้านเนาะ
อืมว่าจังซั่นล่ะ
ค่ะ
แม่เอ้ยให้ข้อยถืกนำเพิ่นได้หลายแหน่เด้อแม่ก็บ่ถืกนำเพิ่นพอแสนจักเที่ยเด้ลูกหล่ะเทื่อละหมื่นสองหมื่นเท่านั้น
โอ้ยอีแม่ก็ถึกน้ำเพิ่นหลายเทื่ออยู่ซะเนาะ
บัดที่นี่ให้ ข่อยเป็นแสนเด้อไอ้บุญมีบัดนี้เป็นแสนสองแสนเด้อตัวใดสิ ออกก็บอกข่อย ซื้อ
ไปแม่ไปหามันนะไป
อ้ายบุญมีบ่แม่เพิ่นขอน้ำอ้ายบุญมีบ่
เออไอ้บุญมีนั่นล่ะเพิ่น
อันร่างทรงที่เพิ่นเขานี่อัน ผู้ใดเขาเพิ่นเนาะ
เป็นผู้หญิงไอ้บุญมีเป็นผู้ไปส่ง
ฮะ อ๋อ อ้ายบุญมีบ่อันที่ว่าเขานั่น
อืม อืม
เพิ่นให้หนูอยู่มื้อนั้นว่าบ่ให้ถ่าย หนูก็บ่ได้ถ่ายดอก หนูว่าบ่เป็นหยังค่ะถ่ายบรรยากาศข้างนอกก็ได้ เนาะก็คือเข้าใจเนาะ ได้ก็แม่
สาม
แม่เห็นตัวใด เห็นตัวใด
เดี๋ยวนี้บ่
<laughs> สองดวงกล่อง
บ่เห็นหยังนี่
เห็นอย่าบอกนะว่าเห็นคนสั่ง
บ่เห็นได้อย่างนี้เห็นแต่มือพุ่นล่ะมือเพิ่นส่งพุ่นล่ะมือเพิ่นฟ้อนเพิ่น
ค่ะ
จ้างหมอลำมางานพุ่นล่ะ
สิ้นเดือนนี่แล้วเนาะ 30วันที่1ปีใหม่ก็ต้อนรับเขาจะได้ผู้เขาเจะถือหลาย
แม่ เดี๋ยว
เลข78 ใจ
เดี๋ยวอันมือเพิ่นส่งเห็นไหม
ห้วย
อันเพิ่นให้เบิ่งอยู่ในอันปูแมันบ่
อืม
ปูเฮานี่เนาะ
อืม
ให้บาทละ
หลังจากเพิ่นส่งแล้วเพิ่นได้เขียนให้บ่แม่เฮ็ดจังได
2 บาทเท่านั้นตัว ให้ร้อยได้ 200
87นี่แม่หนูหาซื้อบ่ได้
บ่ได้เขียนให้ด้วยกัน ก็เห็นผู้ส่งเห็นแล้วกับพุ่นไปบอกกันอยู่บ้าน
เอาเพิ่นบ่ได้บอกคนหลายๆนี่บ่
บ่
มีคนถามหนูว่าเจ๊ตังเพิ่นบ่ได้บอกเลขบ่เจ๊ตังมาเจ๊ตังบ่เห็นเขาบอกแม่
บ่
แม่นบ่
เพิ่นก็ไปบอกอยู่บ้านเพิ่นก็ไปซื้ออยู่บ้านคนก็รู้จักกันซื้อ
เอาอันเพิ่นส่งเพิ่นบ่ได้บอกอันหมดหลายๆคนอันนี้ติ
บ่
โอ้แสดงว่าเขาเจ้ามาหลายๆคนนี่บ่ได้เลขเนาะ
ผู้ ส่งก็บ่ได้มา ผู้ส่งก็บ่ได้มาเด้ผู้ส่งก็อยู่เฮือนพุ่น
โอ้ติ
เพิ่นก็ขึ้นเองขึ้นส่งเอง
โอ้ค่ะแม่
ซั่นเด้อีหล่ะ
โอ้
งวดนี้เพิ่นได้มาอยู่บ่แม่
งวดนี้
บ่ได้มามีแต่ซุ่มคณะ ไทบ้านจัง
เอามาแต่คณะ
มาแต่คณะ ผู้เพิ่นถือ
แสดงว่าเพิ่นผู้ทรงอยู่พุ่นเลขเพิ่นให้อยู่พุ่น แสดงว่าฮู้แต่ไทบ้านเนาะ
ฮู้แต่ไทบ้าน เก่านำเขาเจ้าน่ะแม่ก็ได้
อันแม่บอกเลขนี่เขาหายบ่นี่
แม่ก็
เขาหายแม่บ่นี่
บ่ได้ล่ะ
บ่
เพิ่นว่าบ่ให้แพง
โอ้ติโอ้ยสาธุแม่
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้แพง
บ่
เพิ่นบ่ให้แพงลูกล่ะแต่แม่ไปขายเพิ่นก็บอกเด้อซื้อเอาอยากได้ก็ซื้อเอา 8558บอกเขาโลดให้
บอกเขาโลด ว่าตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ล่ะ
สองตัวคือ8558บ่ค่ะ สามตัวคือ
858
858คือ858นี่กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละแม่นบ่
กลับไปก็มาสามหาง มีฮอด
อ๋อ
855พุ่นเด้นางสามหางก็ได้
ค่ะ สามหางก็ต้องกลับตัว 855เนาะแม่เนาะ
กลับ แม่น
อันให้ถามแน่บัดนี้มั่นใจบ่
แต่ว่ามันสิเวียนกันหก
อันถามกันซื่อๆดอกว่า
โอ้ยจักแล้วลูกหลาเพิ่นก็ว่าสิให้พูดให้ผายวันมาโนกาบนั่นล่ะเพิ่นก็สิให้ห่างให้มี
มันสิกลับมาว่ารอบสองแปด
อยู่วันมาโนกาบ แม่ก็สิอาศัยบ้านมาโนกาบน่ะเพิ่นซื้อตัวใดแม่ก็ซื้อนำเพิ่นตัวนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ทำบุญนำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
ได้ทำอยู่ได้ทำบุญนำเพิ่นน่ะว่าท่านนี่ได้ชุดงามๆมาให้อยู่เด้แม่ก็ได้ถืองวดนี้ล่ะแม่จังสิ
โอ้
จำเพิ่นบอกงวดตรงงวด
ให้
แม่ถือมาจากงวดแล้ว
โอ้ยแม่ถือมาหันได้ 2-3 หมื่น
มันจะเนิ่นเนาะก็ลืมเลยเนาะ
โอ้ สิเอาจักแสนบัดนี้เอาเงินล้านคือเขาบ่
ว่าท่านนี่ว่าท่านสิเป็นแสงคือเพิ่นจักเทีย
ขึ้น
โอ้
ถือเทียละ30,000 40,000
หักถึงมาคุงวด
ถือได้สองงวดนี่แม่
อืม
งวดต่อไปแม่ก็ว่าท่านได้จักเทีย
นี่งวดที่สาม
เอาเป็นแสนเป็นล้านเนาะแม่บัดนี้เนาะแม่ลูกถามแน่แม่มักตัวใดงวดนี้ เอาตัวมักรู้จักละตัวร่างทรงบอก
ตัวมากแม่ก็5885แม่ก็มักอยู่แต่ว่า57ตัวหนึง
57
57ตัวหนึง
ป้าคือตรงใจแท้วะ <laughs> เมื่อกี้ก็เห็น7557นะก็สิถาม
57 นี่ นั่นน่ะอีนางซื้อเอาโลดแล้วลูกละ
จะมาลอตเตอรี่อยู่จะเฝ้านี้
คือมีหอดโอกาส
มีบ่ได้ลอตเตอรี่ 57 75
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่คุยกับแม่แล้วสักก่อนสิไปเบิ่งนี่ล่ะเนาะ
ก็ซ้ำนี่ล่ะลูกละแม่
ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะคะที่ให้แนวทางหนูอยู่สมเด็จแม่
อยู่บ้านใดลูกละ โอ้
หนูเป็นแอดมินหาโชคลาภแฟนคลับแฟนช่อง
มาจักเทียเดี๋ยว
เพิ่นมาสู่มื้อ
ไม่
เบิ่งสู่มื้อ
บ่ นี่บ่
แม่น
อันนั้นบ่บัดนี้ ถ่ายรูปแม่บ่บัดนี้แม่ก็สิไปเว้าบ่บัดนี้
เอ้า แม่นอีแม่จะบอกอยู่ในกล่องอันนี้
แม่แล้ว
อันแม่นตัวนั้นเด้แม่
เอาติ ซื้อบ่ได้จังไดนี่เขาขายอยู่เบิ่งสิหาเบิ่งนี่มีบ่นี่ฮะ
หาเบิ่งลูกหาเบิ่ง
หาดูแม่
บ่มีเด้ 57
เลขเขาเห็นเมื่อกี้นี่แม่
57บ่เห็นเด้บ่มีเด้
ลูกเห็น85 85กับ75
เห็นบ่เมื่อนั้นหนูขอเพิ่นนั่ง
นี่ 57เบิดแล้ว
อยู่นี่ 8558ก็เบิดแล้วบ่
เพิ่นก็บอกว่าอยากได้กินนั่น
เมื่อละบ่
เบิดแล้วเล่น
กินนี่ขอเพิ่นแล้วบ่
85
จะได้
เป็นหยัง
85 58
เนาะพี่น้อง
ก็บอกเพิ่นว่า
ฮะ
เบิดแล้วบ่
ลูกหลานกินแล้ว
57 ก็บ่มีมีแต่ 56
เขาฝันได้เลขตัวใดเขาอยากได้หยังก็เขาความฝันได้สิเพิ่นบอกเมื่อหนูเตรียมผลไม้กับไข่กับ
เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง
เฮ็ดจังไรจังสิได้ล่ะอีหล่ะ
หยังเขามา
เฮาเอาเทียนมาจุดเบิกทางเพิ่นให้เห็นสัดๆได้มื้อนี้
เพราะว่าคันอยากได้อีหยังลูกหลานกินเข้าไปแล้วเขาอยากกินหยังก็ข้าเขาฝันเพิ่นได้บอกว่าเพิ่นอยากกินต้นกกี
ที่เห็นตัวไหน
สิเอามาแบ่งว่า
หนูขี่ต้นกกีมากก็ได้ถือเลข
75กับ 85ค่ะ
หวยห้าน้อยนั่นเด้ครับ
เจ้าสิปั่นติ
เลขเล่าหั่นเด้ ออกทั้งเล่าทั้ง
ปันข่อย
โอ้
หวยห้าน้อยห้าน้อยแต่มันก็
แน่
เอา
ออก
หา
อยู่เด้
78 สองเที่ย
อีหล่ะเอาคนละใบ
ชุดไงชุดไง
ห้าน้อยปกติกับห้าน้อย
ฮะ
ชุด
มันเป็นชุด
VIP
ใหญ่
เท่าใดนี่
จักบาทละชุดไง
400
แล้วก็ที่นี่อัน
สามใบ
เอาคนละครึ่งบ่แม่เฮา
เลขทูบนั่น800 มันออก
โอ้
58 อันนี้ใบละ 100
08เลขเล่า
โอ
ใบ้อันใบละ100เบิดแล้วบ่
57บ่มีบ่ลูก
กินโลดว่าเป็นหยังขอเพิ่นแล้วเพิ่นยังเอาไปมันเน่ามันอันนี้คือว่า
57บ่มีบ่
เพิ่
เป็นหยังขอ
หึ
นก็ถวายเพิ่นก็
อันนี้ใบ
นี่ล่ะ
ท่านต่อ
ละร้อย
85
คือกัน
400 อันนี้
บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮา
อ่า
อันนี้ใบละร้อย
ฆ่าเพิ่นขอเพิ่น
ชุดสามใบ
แม่นบ่
บ่เป็นหยังผู้ใดอยาก
เอาบ่แม่
เอาคนละครึ่งเอาแม่กับ
แปด
เอา
มงเงินหลายปานใด
แม่ให้หนูคนละครึ่งตีปันกันตีเฮา
เอาละบ่ 58
นี่458นี่
เอา
6 8
นี่
เอาก็เอาตัว
นี่ตัวนี้งาม
งามอีหลี 558
เอาคนละครึ่งกับครึ่งก็ได้แม่คนละ3
บ่ได้
ล้านเอามา
เจ๊ตังนี่
คนละ
<laughs> คนละหกบ่
6 ล้าน
เอาคนละ6 ล้าน
เจ๊ตังนี่ นี่อันทะเบียนรถเนาะอัน
ตัวใด
จ้าจ้า
เลขเครื่อง
คือบ่ปั่นน้ำแน่
เอาอยู่เอาอยู่
เลขเครื่อง
เดี๋ยวจะเอาอยู่
มันจักใบละชุดนี่
สามใบครับ
เอาพ่อค่ะเท่าไหร่พ่อค่ะ
85
400ครับผม
สามใบ400
บอกเราในเกตัง
อีหยังก็ค่ะ
หันตัวเลขออกมาเห็นไหม
เออแม่น
มีตัวหนังสือสีแดงตัวใดหนังสือ
นั่นนะแม่
นี่ละสีแดง
สีแดงก็
อืม
เสียบใส่อันพดอันนั้นก็ได้แม่ผลไม้
จ้าเสียบเลยคุณยายเสียบผลไม้ก็ได้จ้า ผลไม้ในก็ได้ถ้าว่าเลขถูกน้ำคุณยาย
อ๋อ รอติดตามแม่ลี่ผู้มีโชคนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นว่า
เสียบลงไปอีกแม่สุดๆจับเออค่ะ
เพิ่นว่านามสกุลเดียวกันกับไอ้บุญนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
ญาติพี่น้องกันเนาะคุณยายเนาะ
เออข่อยก็เป็นนามสกุลผัว
เนาะแม่ เอาบัดนี้จะได้รุ่นอันรุ่นเลขได้แม่บัดนี้แม่ย้ำมาโฮมผีมันฮ้อน
โอ้ยฮ้อนอีหลี
มาเฮารอซะก่อน
อีหลีคุณยายวะ
เจ๊ยับออกมาเจ๊ฮ้อนมา
นี่ร่องเจ้างามๆเด้
ตา
นั่งพี่
องาเอ้ย
สะอ่อนเนาะมีแต่แนวงาม
แม่สิเอาซื้อมาให้
จบแล้วบ่เว้าต่อกำลังอยากฟัง
เบาตัว
จบแล้วบ่เว้าต่อเนี่ยกำลังอยากฟังแม่
คุณยายกำลังเว้าเนาะ
บอกว่าจังไหนล่ะลูกล่ะ
เอากะอัน
อันที่ว่าอันเพิ่นอันนี้หยัง
หมดแล้วบ่ที่ไปที่มาอันแม่ค่ะ ก็อยากฟังอีก
ที่ว่าเพิ่นตกรถอีหยังคุณยายว่าอีหยังหั่นนะ
เพิ่นก็ไปโรงพยาบาลเจ็บหนักอยู่
เจ็บหนักก็ เข้าโรงพยาบาลแล้วกัน
ก็ได้เสียชีวิตเนี่ย
ฟังแต่ข่าวเนาะผู้ไปผู้มามันก็เลือกจังได้มาได้ไป
ค่ะ
ก็ว่าโอ้ย บ่มีเปอร์เซ็นต์ดอกพันว่า
อืม
ก็ แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ก็โอ้ยนั่งพะวออยู่
หยังเพิ่น
พ่อกับแม่เพิ่น
ถ่วงบ่เพิ่นถ่วงบ่นั่น <laughs> อีหยังหล่นใส่บางหัน
พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นแม่เพิ่นนี่
นึกว่าเลขหล่นใส่ ค่ะ
คุณยายเพิ่นฝังไว้โพนนี่บ่จ้าหรือฝังไว้ไสจ้า
เพิ่นเผาของเพิ่นฝังเนี่ย
บ่ได้ฝัง
บ่
บ่จ้า
ฟังเพิ่นเว้าเนาะว่าเราก็เสียอยู่วางนี่แล้วว่าซั่น
โอ
บ่ไร้น้ำปากเนาะ
เราก็เลย สิมาอยู่นี่ตัว ว่าสิมาอยู่นี่อยู่บ่ได้
อ๋อวิญญาณเพิ่นอยู่หม่องนี่
เพิ่นก็เลยออกมาอยู่วางนี่พะนะ
อ๋อ
มันคนละภูมิ
อ๋อค่ะ
อืม
เป็นสาวว่าหันแต่งงานจักเทีย
อยู่ได้แฟนแล้ว ดี จ้ะ
ผู้ว่าตำรวจ กับมามาก
อืม
อันชุ่มเจ้าชุ่มนายมามากดีบักคักแต่ว่าอันเฒ่าแก่รถไถนี่ เขาก็มีเงินมีทองเนาะ
ค่ะ
เขาก็มัก นี่แหละ
อืม
ถ้าไปถ้ามานี่แหละ
ไอ้นี่
แต่ว่าเจ็ดนี่ชัด
แล้วดูสินะ
เจ็ดกับสัตว์แปดกับ
พ่อ
แม่น
สัตว์เบิด
แม่นอีหลี187อันนี้ก็เป็น8คือกัน
อันนี้ท้ายเลข
นี่ครั้งนี้ก็เป็น8
หางเลขเจ็ดมันย้อนลงมาก็สิตีเป็นหกก็ได้
ฟ้ามางามใส่ 187
งัดโทรศัพท์เอาขึ้นแน่จังนะเออนี่นแหละนะงัดขึ้นซิ
ท้ายเอาไป ใบออกเบิ่งมันสิแจ้งบ่
มันเป็นเงามันเราบ่ค่อยเห็นชัดงัดอันขึ้นเทิงๆสิแม่ล่ะ
เจอเสี้ยนนะเด่น
ได้
ขึ้น
โอ
มาแต่ไส้โอ้นี่
นี่เห็นและบานนี่
เพิ่นฝันเมื่อคืน
มันตรงกับเลขผมนี่เห็นบ่นี่ 8778
เอานี่พ่อ
พ่อ
จับไว้
มาเบิ่งนี่
พ่อเอาเบิ่ง
นี่เจ๊ตังทายนี่เห็นบ่นี่
เอา
เอาเบิ่งซอยกัน
ถ้าเราไม่ว่ากันเลยสี่
นี่ได้ค่ะพ่อ
มันสิสี่จุดได้เบิ่งนี่นะ เลือดจริงนะ
ซื้อเอาเด้อเด้อนี่เด้อ
นี่เห็นบ่นี่มาเลข8นี่เลข 7อยู่ใต้
โอ้ยสัตว์บักแห้งนี่
แม่นอยู่
ชัดบ่
187
แต่เพิ่
แม่นอยู่
พี่น้องเดี๋ยวเอาล่างจะ
นให้เฮาก็ถือว่า
พ่อ
ติงเอาล่างจะติง
แม่น
เดี๋ยวจ้ะ
อ่ะ
เพิ่นให้เฮา
พ่อเดี๋ยว
โอ้ยขนชิงดู
ก็ว่าแม่นโอ้ทายเบิ่งซื่อติ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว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 
เพิ่นให้แล้วล่ะอีพ่อ
ว่ามันทายเอาแล้วแม่
เดี๋ยวแป๊บ
เจ้าซื้อได้
คือเลขสี่
นึง
หลายแล้วว่าเย็น
เกตังจะว่าบ่
นี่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 
นั่นแม่นบ่เฮาเบิ่งไกลๆนี่ 87 เลยนะพ่อเห็นบ่ถือก็
นี่มองนี่ไต่
จังว่าแปดเจ็ด
เจ้าฝันอยู่นี่
โอ้
มันชัดอยู่แต่ว่าตัวหน้า
อยู่บ้านเฮานี่บ่แม่
8787
นั่นคือเลขสี่เนาะ
บ้านมานุค่ะ
โอ
แม่น้ค่ะ นี่
แต่
เจ้าได้ซื้อได้แล้วบ่
เอาล่างแตะเนี่ย
คือเลข
ซื้อได้
ผมมาทายเอาอยู่หั่นมันแต่
สี่นั่นคือเลขหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออย่าติงเด้อ
มื้อเขาจะมาบวงสรวง
ซื้อได้แล้วไปยัน
เจ้าอย่าเฝ้าติง
บ่ทันซื้อจักบาทอยู่
เอาซื้อได้มีหยังมันสิเต็มก่อนดิ
สี่ก็คักเจตัง
ค่ะสัตว์อยู่เด้เนาะ
มันก็บ่มีเงินนี่แหละแม่
แม่น
487จะเฝ้าเด้อพ่อเด้อ
สี่เด้
เป็น487นั่นบ่
แม่น
487หรือ187นี่ล่ะ
นี่ล่ะผม
จ้ะอันเดียวกันเลย
ค่ะ
อันเดียวกันเลย
หนูอยากแตกเกียรตังว่าเป็นสิแตกสามตัวบ่หมด
ตัวใดแม่ตัวใด
657
657พะนะ
อันนั้น
เฮ็ดจังไดล่ะ
พ่อว่าบ่เอา
ห้าห้าอัน
เอา
บ่แม่นแปดบ่ 857เด้นั่น
คือไปทางนี้บ้านนี่
แม่นบ่พ่อ
แปดเด้นั่นอยู่ทางหน้าน่ะ
บ่ล่ะ
เอา
เดี๋ยวเด้อ
แม่ละว่ามัน5
ตี
เดี๋ยวนะ
8เพิ่นว่าคุณ
แต่ว่าลูกเห็น657
นี่
หรือว่า687บ่พ่อเนี่ย
เป็น 657 857ก็ได้นั่น
เอาทาย โอ้ยเนาะคนคิงลูกอะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อทายอันนี้ก่อน
มันเป็นหยังกันแน่นี่เฮาสิจดเอาตัวใดหนึ่งกันแน่
เบิ่งคักๆก่อนนั่น
แม่ก็แล้วแต่
แต่ว่า87นี่ชัดๆแล้วนี่
แล้วแต่เห็นไหมแม่
57บ่
เบิ่งในทุก ถูกมัน
ลองในโทรศัพท์
ว่ามันแปด เป็นทั้ง
เพิ่นว่าเขียนให้คักกะดอ
แปดทั้งหก
สาธุ
หมวกเล่าเด้แล้วมักหมวกพ่อแม่นบ่แม่
หมวก หมวกก็สิซื้อมาเนาะ
หัวงามๆนะ
โอ
หมวก้งามๆ
แม่เนาะ
หมวกเพิ่นก็มักติแม่
เนาะโอ้ยขนคิงลูก
เราเศร้าน้ำหมวกนี่จังว่าเรา
<laughs> เราก็ดูอะไร
โอ้เนาะ
ตกรถ
แม่ก็ว่าสิไป
ลูกก็คนทิ้งลูก
อ่ะแม่หนูขอถ่ายอันนี้ไหมแน่เมื่อกี้เอากล้องนี้บ่โทรไอในตัวหนังสือนั่นไหม
เก็บตังว่าอันตัวใดจ้า
บ่ละ
แอดเจต่างเห็นมาคือบ่มั่นใจคักแต่ว่าคิดว่า657กับ887 แต่ว่าหักสิเน้น887ไหมคะ
นี่
เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่ก็มักวัดตู
แม่น
อยู่นี่
ที่แรกถ่ายบ่ชัดเป็นลาง
โอ้บุญวาสนาเข้ากันกับหมู่นางเด้อแม่
หนูอัน หนูมาตั้งแต่มื้อนั้นน่ะได้แปดเจ็ด
ๆไป
สิได้มาถามหาคุณแม่อีหลี
มั่งกลางตัวเดียว
มาถามหาหนู
อั่นล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ผู้ใดอยากให้กำลังใจ ผู้ใดอยากมีโชคลาภนะคะ เขามาเบิงแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดมินนำนะคะ สำหรับท่านใดที่บ่เห็นตัวเลขนะคะ มาเบิงถ่ายคลิปก็ได้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับตัวเลขอาจจะ มีหลายหมองหลายบอนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นกะ ทางช่องของเฮานะคะ ถ่ายทอดเพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ขอให้สุกูสุขคนที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับตัวเลขมื้อนี้นะคะแอดมินทิ้งท้ายตัวเลข7585นะคะ คือแอดมินเห็นนะคะ7585กับ คุณแมรี่นะคะ ส่วน เลขร่างทรงนะคะท่านผู้ชมกะ ตัวเลขที่ได้มากก็คือ85 858 855 558นะคะ ผู้ใดที่ถามหาตัวเลขร่างทรงนะคะ ผู้ใดอยากมีโชคลาภอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีสุกูสุขคนนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะติดตามตัวเลขโชคลาภมาฝากคือเก่าสิไปหมองใดบอนใดกะ รอติดตามในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคโชคมันหมานสุกูสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ